สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะวันนี้เรามาเปิด โลกของการดูดวงประจำเดือนธันวา ว่าเดือนของใครจะเฮงดังปังรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันหรือเปล่านะ เหมือนเดิมค่ะ คุณจะต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูดวงประจำเดือนกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe repost กันด้วยนะจ๊ะ และปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะ กดติดกระดิ่งเอาไว้เวลาพี่ซันหรือว่าพี่หมอซันเนี่ยลงคลิปอะไรไป คุณจะได้ไม่พลาด หรือเวลาเราไลฟ์สดตรงไหนไป คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ เห็นแพลตฟอร์มไหนกดติดตามแพลตฟอร์มนั้นๆได้นะคะ
ที่เกิดวันพฤหัสดวงประจำธันวาส่งท้ายปีเป๊ะโอ้ใช้เงินเก่งนะเราเนี่ย เด็กหนุ่มถือเหรียญ สองไม้เท้า โอ้ The Sun สี่ถ้วยสุดท้ายเป๊ะ หนึ่งไม้เท้า ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ อย่างแรกต้องบอกก่อนเนาะว่าให้ใจเย็นๆในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเงิน รวมถึงช้าๆจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา บางคนพิสูจน์ตัวเองมา1ปี2ปี3ปี4ปี บางคนโดน ตอกหน้าว่าเป็นคนไม่เอาไหน โอ้โหเหนื่อยเนาะเจอคำประโยคนี้ แต่สิ่งที่คุณทำมาไม่ได้สูญเปล่าเพราะคุณได้ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ทุกๆคนเริ่มเห็นคุณความดีที่คุณได้ทำว่า เฮ้ย มันก็เก่งนี่ เฮ้ย มันก็ขยันนี่ เฮ้ย มันก็ยืนหยัดด้วยตัวของตัวเองนี่ ว้าว แต่ห้ามเหลิงเด็ดขาดเพราะสี่ถ้วยคือไพ่ของการใจเย็นๆ ถามว่าเดือนธันวาจะเป็นเดือน the best ของคุณเลยไหม พี่หมอมองว่าให้ไปน้ำหนักของปีหน้าเหมือนคนเกิดวันพุธมากกว่า และที่สำคัญธันวานี้จะเป็นธันวาของการมีคนกลุ่มใหม่ๆ เข้ามาคุยงานกับคุณ บางคนก็โดนเขาเอาเปรียบอยู่นั่นแหละ ลองเปิดใจหากลุ่มใหม่ๆไหม หาเป้าหมายใหม่ๆไหม หาคอนเทนต์ใหม่ๆไหม เพราะสุดท้ายการหาอะไรที่ใหม่ๆ บวกกับความที่คุณเกิดวันครูด้วย มีความขยัน มีความอดทนด้วย พี่หมอมองว่าจะเป็นเสือนอนกินนะจ๊ะ ใครเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ พิมพ์คำเมื่อกี้ได้ค่ะว่าเสือนอนกิน บางครั้งกินอะไรแบบเดิมๆอยู่แบบเดิมๆมันก็เหนื่อยเสียเปล่า ลองหาหนทางดูใหม่ๆดูไหม เพราะสุดท้ายเงินมันก็ต้องเสียอยู่แล้วล่ะ แต่เสียอะไรให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดอันนี้น่าคิดฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ ส่วน signature ในการทำบุญนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี 2ไม้เท้ากับ1ไม้เท้าเกิดขึ้น ให้ทำบุญกับองค์พ่อพระพิฆเนศปู่ฤาษีคุณสามารถทำได้หรือ เทพเจ้าประจำวันเกิดของคุณ ขออนุญาตนะศาลอาจารย์ชลบุรีลองดูได้มีทุกเทพเจ้าเลยลองไป search ดูดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าอ๋อ หนูเกิดวันนี้วันไหนก็ไปขออวยพรจะได้รู้ด้วยว่าเทพเจ้าเราเป็นแบบนี้นะอ๋อเห็นหน้าแล้วจะได้อ๋ออ๋ออ๋อนะจ๊ะวันนี้พี่หมอไปกันก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย